คำเตือนคลิปนี้ตัดต่อคนเดียวถ่ายทำคนเดียวเกิดผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามหมียามว่างด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับหมียามว่างนะครับ วันนี้จะมีรถเก็บขยะของรีไซเคิลนะครับ เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนขยะให้เป็นเงินนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ของโครงการหมู่บ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ว่าการจัดการขยะของหมู่บ้านเราจะเป็นยังไงนะครับ ทุกเดือนนะครับเชิญชมเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรถขยะที่เขามาเก็บทุกเดือนนะครับ เปลี่ยนขยะ ให้เป็นประโยชน์นะครับ จะเอานำขยะทุกอย่างนี้เอาไปรีไซเคิลนะครับ ร่วมกับโครงการหมู่บ้านเรานะครับ นี่ก็จะเป็นลูกบ้านที่นำขยะออกมา ขยะเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ได้ค่าขนมได้ค่าน้ำเล็กๆน้อยๆก็ ดีครับ เปลี่ยนขยะให้เป็นเงินครับ และทำประโยชน์ได้ด้วย นี่ก็คือการจัดการขยะของหมู่บ้านเรานะครับ
นะ พี่แจ๊คเก็บของคนเดียว30 กว่าโล
20.90
อันนี้ลังกระดาษ 6.75พี่มาหลังบอกพี่แท้ให้บีบขวดหน่อยนะ แท้บอกแล้วมันก็เรื่องไม่คือต้องบีบ
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การเก็บขยะเปลี่ยนให้เป็นประโยชน์นะครับ และก็แลกเป็นเงินนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการขยะการ จัดการขยะของหมู่บ้านเรานะครับ เปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน เปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ทุกเดือนของเรานะครับ ฝากกดติดตามหมียามว่างด้วยนะครับ กับ EP ต่อไปขอบคุณครับ